สวัสดีครับวันนี้แล้วก็จากที่ patch ใหม่เข้ามานะแล้วก็มาดูกันนะครับว่ารับชุด Eden เซตใหม่กันยังไงนะครับก่อนอื่นเราก็เข้ามาใน Eden นะแล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้เลยนะข้างๆโบย่านะครับนะ ก็คุยกับเขานะเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยเข้าไปในแคมป์ที่มิดการ์ดนะครับก็คุยผ่านแมวตัวที่เราไว้เข้าไปทำ quest ซาร่านั่นแหละครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้แมวที่ไว้คุยเพื่อเข้าไปทำ quest ซาร่ายังไงนะก็คือตัวนี้นะแมวตัวนี้นะเข้ามาคุยนะถ้าครั้งแรกจะเสีย 50,000 เซนีนะแต่ครั้งต่อไปก็เข้าฟรีนะครับ ก็ให้เรามาเหมือนที่เราจะไปทำ quest ซาร่าเลยเข้ามาตรงนี้นะคุยกับแมวตัวที่2นะครับ ผ่านมาอีกทีนึงก็คุยกับแมวตัวที่3ตรงนี้นะ ก็คุยกับเขานะครับผม ก็จะโผล่มาที่แคมป์ของมิกาตรงนี้นะ หลังจากนั้นให้เราเดินลงมานะครับก็จะพบกับ NPC มาร์กาเร็ตตัวนี้นะก็คุยกับเขานะเขาก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับให้ไปหา NPC อีก2คนนะครับทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของแคมป์นี้นะครับ ให้เรามาทางขวานี่นะครับนะก็คุยกับ NPC มิลุตัวนี้นะเขาก็จะให้เราไปกำจัดแมนดาโกล่าสีม่วง1ตัวนะครับ ก็ให้เราไปกำจัดนะครับ1ตัวนะเสร็จแล้วเราก็มาคุยกับ NPC อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วคราวนี้เราก็ต้องออกไปทางด้านซ้ายมือของแคมป์นะ หลังจากนั้นนะครับก็เดินมาทางซ้ายของแคมป์นะครับนะให้ผ่านมากับตัวยามตัวนี้นะครับนะ โอเคแล้วก็เข้ามาคุยกับ NPC ไมล์นะครับที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของแคมป์นะในแมปนี้นะครับ คุยกับเขานะบอกว่ามีลุส่งมานะครับ เขาก็จะให้เราไปกำจัดไอ้ monster ที่เป็นดอกไม้นะไอ้พินกิวคูล่านะครับนะ5ตัวนะหลังจากเสร็จแล้วก็มาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรากำจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาคุยกับ NPC นะครับตัวไม้นะหลังจากนั้นนะเราก็กลับไปคุยกับมาร์กาเร็ตนะครับที่แคมป์นะครับ พอเรามาคุยกับมาร์กาเร็ตนะครับเขาก็จะให้เรากลับไปคุยกับ NPC ใน Eden นะครับนะ พอเราเข้ามาใน Eden นะครับแล้วก็เข้าไปคุยกับ NPC UR Trainer นะตัวแรกกับที่เราเข้ามาคุยตอนรับ quest นะครับ นะครับพอคุยกับ NPC UR Trainer เสร็จนะสำหรับคนที่เคยรับ quest Eden แล้วนะก็ที่เดิมเลยนะครับที่เราเข้าไปรับชุด Eden นะแต่คราวนี้พอมาในห้องแล้วนะครับให้เราเลี้ยวขวามาข้างล่างนะ มาคุยกับ NPC ลุงนะครับชื่อทอนนี่นะครับนะ แล้วก็ให้เราเลือกไปที่ว่าขออุปกรณ์ใหม่หน่อยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะถามว่าเรามีพื้นที่ว่างพอไหมแล้วก็ตอบมีพื้นที่ว่างพอนะแค่นี้เองนะเราก็จะได้ชุด Eden เซตใหม่กันเข้ามาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สำหรับอาวุธ Eden เนี่ยเราสามารถ Enchant ได้ด้วยนะครับก็ตามในคลิปเลยนะครับนะการ Enchant อาวุธนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก็คุยกับ NPC ตัวข้างๆนี่นะครับก็เราจะเลือก option ได้นะครับเป็น ATK 3% หรือ MATK 3% นะสำหรับอาวุธนะ ผมก็เลือกเป็น ATK 3% นี่นะครับผม โอเคหวังว่าเพื่อนๆจะไปเอาชุด Eden เซตใหม่กันมาใช้เก็บเลเวลนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ